ดินชื้นเย็นซึมเข้าไปในเล็บเท้า กลิ่นอับเน่าของไม้เก่าปะปนกับกลิ่นเหงื่อ อากาศหนักแน่นเหมือนกลืนก้อนหิน เสียงหอบของเขาดังในความเงียบ แสงจากคบไฟริบหรี่ เงาไหววูบบนผนังหิน ฝุ่นปลิวลอยอยู่ในแสงนั้น เหมือนเศษความตายที่ลอยวน เขายืนอยู่คนเดียว ใต้พื้นโลกที่ไม่มีทางออก หลุมลึกตรงหน้า เป็นโลงของกษัตริย์องค์สุดท้าย พวกเขาจะกลับมาใช่ไหม เขาถามเสียงเบา แต่ไม่มีใครตอบ มือของเขาสั่น นิ้วเกร็งจับคบไฟแน่น เหงื่อเย็นไหลลงหลัง เขารู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมอง เสียงบางอย่าง เหมือนหินกลิ้ง หรือเสียงกระซิบ มาจากหลังกำแพง เขาหันขวับ แต่ที่นั่นว่างเปล่า เพียงแสงไฟวูบไหว และความเงียบที่แน่นทึบ เขาเดินช้า หาหะ เข้าใกล้หลุมศพ ข้างในมืดสนิท แต่บางอย่าง เคลื่อนไหว ร่างเน่าเปื่อย แห้งกรังแต่ยังคงเครื่องทรง ดวงตาว่างเปล่าคู่นั้น จ้องเขม็งขึ้นมา องค์เหนือหัว เสียงแหบแห้งดังจากหลุม เขาสะดุ้งถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ฝาโลงเปิดออกเอง ไม่มีลม ไม่มีคน แต่ฝาไม้หนาหนักนั้น ค่อยๆเปิดช้า หาหะ เหมือนมีมือผลักจากข้างใน อากาศเย็นเยียบ เหมือนความตายเลื้อยคลาน แผ่เข้ามารอบตัว เขาขยับไม่ออก เสียงคล้ายโซ่ลาก ตามมาจากความมืด แล้วบางสิ่ง สูงใหญ่อย่างผิดมนุษย์ โผล่ขึ้นจากเงามืด ใบหน้าบิดเบี้ยว เหมือนถูกบดด้วยก้อนหิน แต่ยังสวมมงกุฎ เลือดสดไหลจากเบ้าตา เจ้าขุดข้ากลับมา เสียงต่ำสถานร่าง เขาร้องไม่ออก ขาแข็งเหมือนหิน กษัตริย์ถูกฝังทั้งเป็น ยังไม่ตาย และกำลังลุกขึ้น เงาเข้มปกคลุมคบไฟ แสงดับวูบ เหลือเพียงเสียงกรีดร้อง ที่สะท้อนกลับจากใต้หลุม แล้วทุกอย่าง เงียบ สนิท เงียบ เหมือนเวลาหยุดเดิน กลิ่นเลือด คละคลุ้งแทนที่อากาศ ลมหายใจเขาขาดห่วง หัวใจเต้นจนปวดหน้าอก ในความมืด เขาขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยบางอย่าง มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ มือเย็นเฉียบ แตะลงที่บ่า นิ้วนั้น ไม่มีเนื้อ เหลือแต่กระดูก เสียงขูดกรากของเล็บกับกระดูก ดังแทรกเข้ามาในโสต เขากรีดร้อง แต่เสียงไม่หลุดจากลำคอ เจ้าผู้เป็นพยาน เสียงก้องในหัว ไม่ใช่เสียงพูดธรรมดา แต่เหมือนดังมาจากหลายภพชาติ เจ็บจนรู้สึกถึงเส้นประสาท แสงไฟจากคบ กลับมาวูบวาบ เขามองเห็นอีกครั้ง และนั่น คือความสยดสยองที่ไม่ควรเห็น ร่างของกษัตริย์ ยืนอยู่ตรงหน้า เลือดยังไหล จากปากแผลที่หัวใจ ดวงตาหลุดออกมาเพียงข้างเดียว แต่รอยยิ้ม สดใหม่ เหมือนยังหายใจอยู่ เขารู้ทันที ว่านี่ไม่ใช่ศพ แต่คือ คำสาปที่ยังเดินได้ พวกเขาทำให้ข้าตายทั้งเป็น กษัตริย์พูด น้ำเสียงเต็มไปด้วยความแค้น เสียงนั้นเจ็บปวด แต่กลับเยือกเย็นจนกระดูกสั่น เขาพยายามถอย แต่ฝาผนังหินปิดไว้ทุกด้าน ไม่มีช่อง ไม่มีแสง ไม่มีประตู เสียงทุบโลง ดังต่อเนื่อง อีกโลงหนึ่ง ข้างหลุม เริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่แค่ข้า กษัตริย์ชี้ไปยังอีกฝั่ง เงาอีกตน กำลังโผล่พ้นฝุ่นและซาก ร่างนั้น ไร้หัว แต่เดินได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังจากที่ไหนสักแห่ง เขาเริ่มหายใจถี่ มือสั่นจนปล่อยคบไฟตก ไฟลุกไหม้พื้นฟางชื้น กลิ่นควันไหม้ ตีกับกลิ่นเน่า เจ้าต้องอยู่ตรงนี้กับข้า เสียงกษัตริย์ก้อง ขณะมือกระดูกเอื้อมเข้ามา และโลกทั้งใบ เริ่มหมุนช้า หาหะ เหมือนดูดเขาเข้าสู่ใต้ดิน แล้วเขาก็ล้ม ตกลงไปในหลุม มือที่มองไม่เห็น กระชากข้อเท้าลงไป เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงประตูหิน เลื่อนปิด อย่างช้าๆ ความมืดหนาทึบ แน่นเหมือนโคลนในปาก เขาขยับไม่ได้ แม้แต่เปลือกตา ลมหายใจเริ่มขาด อากาศรอบตัวเหมือนสูญหาย กลิ่นดินเปียก แทรกเข้าโพรงจมูก รุนแรงจนอยากอาเจียน มือกระดูกยังจับข้อเท้า ลากเขาลึกลงไป ใต้ดินเย็นเฉียบ เต็มไปด้วยเสียงแผ่วเบา เสียงกระซิบของผู้ตาย เจ้ามาช้าไป เสียงหนึ่งพูดจากในเงา ข้ารอเจ้ามานาน เสียงนั้นดังใกล้หู แต่ไม่มีใครอยู่ข้างตัว เขาพยายามตะโกน แต่ลมหายใจหายไปกับดิน ริมฝีปากเต็มไปด้วยฝุ่น เสียงไม่สามารถออกมาได้ นิ้วมือเขาควานไปเจอเนื้อดิน เจอเส้นผม เส้นยาวหนืดและเปียก ไม่ใช่ของเขาเอง แต่เป็นของบางอย่าง ที่ถูกฝังไว้ก่อนหน้านี้ เขาดึงมือกลับ แต่สัมผัสได้ถึงเล็บที่จิกตอก ร่างใต้ดินนั้น ไม่ตาย ยังมีชีวิต ยังรอ และกำลังตื่นขึ้น เสียงหัวเราะดัง แทรกอยู่ในผนังทุกด้าน เหมือนใครหลายคนหัวเราะ แต่ไม่มีใครให้เห็น แสงจากด้านล่าง ส่องขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้า เขามองลงไป และเห็นเมือง เมืองใต้ดิน เต็มไปด้วยร่างเน่า บางร่างยังเดิน บางร่างหัวเราะ บางร่างกำลังมองขึ้นมา มองเขา พวกมันโบกมือเรียก เสียงหลายร้อยเสียง ก้องในหัวเขา ลงมา อยู่กับเรา เจ้าคือคนสุดท้าย เสียงกษัตริย์ดังขึ้นอีกครั้ง จากข้างหลัง เจ้าคือเครื่องบูชา เจ้าจะเป็นข้าองค์ต่อไป จงสวมมงกุฎนี้ มงกุฎทองเก่าแก่ เต็มไปด้วยคราบเลือด ถูกยื่นมาเบื้องหน้า มือที่ยื่นมานั้น มีนิ้วหัก แต่ยังแน่นแนบ เขาถอยหนี แต่แผ่นดินสั่น ร่างเขาล้มลงตรงหน้าแท่นบูชา แท่นหินเย็นจัด เหมือนแช่ในน้ำแข็งหลายร้อยปี เสียงบางอย่าง เริ่มสวด ถ้อยคำเก่าแก่ ไม่ใช่ภาษาใดที่เขาเข้าใจ ทุกคำ กัดกินสติของเขาทีละน้อยทำให้หัวใจช้าลง เลือดในตัวเริ่มเย็น มือเริ่มชา ดวงตาพร่า แต่เสียงสวด ดังขึ้น ชัดขึ้น เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงของตนเอง พูดซ้ำคำเดียว คำเดียวที่ไม่ควรพูด สวมมัน มงกุฎหล่นลงพอดี ครอบศีรษะเขาแน่นสนิท และทุกสิ่งก็เงียบ อีกครั้ง เสียงเงียบ แน่น แน่นจนเหมือนโลกหยุดหายใจ เขานิ่ง ดวงตาเบิกโพลง มือตึงแข็ง ไม่ขยับอีก เลือดไหลจากหู ช้า หาหะ ราวกับละลายออกมาจากความคิด มงกุฎฝังแน่น ราวกับมีหนามอยู่ด้านใน แทงลึกลงในกระโหลก ทุกคำสวด กลายเป็นเส้นเสียงที่มัดจิตใจเขา เบื้องล่าง ใต้แท่นหิน ร่างนับไม่ถ้วน ค่อยๆลุกขึ้น ผิวหนังเน่าเปื่อย แต่งกายด้วยชุดพิธี ดวงตาว่างเปล่า แต่มองเขาไม่กระพริบ มือที่ขาด ยกขึ้นพร้อมกัน ทุกมือ ชี้ไปที่เขา องค์เหนือหัว เสียงของพวกมันพร้อมกัน แต่ไร้ชีวิต เขา ไม่สามารถพูด ไม่สามารถกรีดร้อง เพียงแค่ยืนนิ่ง และรู้สึกว่า สิ่งบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่เขา เริ่มเติบโตในร่าง ความเย็น เปลี่ยนเป็นอบอุ่น อบอุ่นเกินไป เหมือนร่างกำลังเดือดจากภายใน เขาร้องในใจ พยายามต่อต้าน แต่ทุกข้อต่อเริ่มแปรเปลี่ยน นิ้วมืออาเอง แขนบิดกลับด้าน กรามขยับโดยไม่ตั้งใจ และเสียงในหัว ไม่ใช่เสียงของเขาอีกต่อไป มันกระซิบ ชัดเจน มั่นคง ทรงอำนาจ ข้ากลับมาแล้ว มือของเขา หรือไม่ใช่ของเขา ยกขึ้นสูง เหนือฝูงศพ และพวกมัน คุกเข่าทันที ในเงามืด สิ่งที่เคยเป็นตัวเขา ค่อยๆก้าวลงจากแท่น ท่ามกลางเสียงโห่ร้องที่ไม่มีลมหายใจ เสียงของผู้อยู่ใต้ดิน เสียงของอดีตกษัตริย์ เสียงของผู้ถูกฝังทั้งเป็น ใต้พื้นดิน อาณาจักรเก่า ที่ไม่มีใครจดจำ เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง และผู้ที่เคยมาเพื่อเป็นพยาน กลับกลายเป็นผู้ปกครอง ผู้ที่ไม่มีวันหลับ ไม่มีวันตาย เบื้องบน บนพื้นโลก พื้นหินเริ่มสั่น รอยแยกแผ่ขยายจากใต้ดิน เหมือนลมหายใจของใครบางคน ที่ไม่ควรกลับมา โลกเงียบงัน แต่บางสิ่ง ตื่นขึ้นแล้ว เหนือพื้นดิน ลมเปลี่ยนทิศ อากาศเย็นแปลกประหลาด ปะทะใบหน้าชาวบ้านที่เดินผ่าน หมู่บ้านเงียบ ไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีเสียงสัตว์ เพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันเบา หาหะ เหมือนกระซิบชื่อใครบางคน หญิงชราผู้หนึ่ง หยุดก้าว เงยหน้ามองฟ้า แต่ท้องฟ้าวันนั้น ไร้เมฆ ไร้แสง มีเพียงความมืด ที่ไม่ควรมีในยามกลางวัน เธอสั่น ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะมัน กลับมาแล้ว ใต้เท้าเธอ พื้นดินไหวเบา หาหะ เหมือนใครบางคน กำลังเดินอยู่ใต้ดิน เดินอย่างช้า หาหะ มั่นคง และไม่รีบร้อน ในวัดร้างท้ายหมู่บ้าน เสียงระฆังเก่า ดังขึ้นเอง ทีละครั้ง ทีละครั้ง เสียงนั้น ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงเรียก เรียกให้ใครบางคนออกมา หลุมที่เคยถมไว้ แห้งราวไม่เคยมีฝน รอยมือ เหมือนขุดจากด้านใน ตะปุ่มตะป่ำ และยาวผิดรูป ที่หน้าวิหาร รูปปั้นหินเก่าแก่ ซึ่งไม่เคยมีใครรู้ว่าใครเป็นคนแกะ เริ่มเปลี่ยนสี จากเทา เป็นแดงเข้ม ตาในรูปปั้น เริ่มฉ่ำด้วยของเหลวเหนียว เหมือนเลือด แต่ข้นกว่าหลายเท่า เสียงร้องของหญิงคนหนึ่ง ดังจากในบ้านหลังเก่า เธอเห็นลูกชาย ยืนอยู่กลางห้อง แต่ตาเขา เป็นสีดำสนิท แม่ เขาเอ่ยเบา หาหะ ก่อนจะยิ้มกว้าง จนปากฉีกถึงใบหู องค์เหนือหัวมาแล้ว รอยร้าวกลางลานวัด ผุดเงาดำ แผ่ขยายออกเป็นวง ในเงานั้น มีเท้าเปล่า เหยียบขึ้นจากใต้พื้น เล็บยาว นิ้วขาดบางส่วน แต่ยังขยับ แต่ละก้าว พาพื้นดินสั่นสะเทือน ทุกสายตาในหมู่บ้าน เริ่มเบนไปยังจุดเดียวกัน แม้แต่ผู้หลับไหล ยังสะดุ้งตื่นด้วยความฝันเดียวกัน ความฝันที่มืด ที่เต็มไปด้วยเสียงสวด ที่มองเห็นชายผู้สวมมงกุฎเลือด ยืนอยู่กลางกองซากศพ เขา กลับมาแล้ว และเขาจำทุกคน ทุกชื่อ ทุกใบหน้า แม้เวลาจะผ่านไปเป็นพันปี เขาเดิน ช้า หาหะ มุ่งหน้าไปยังวัด หัวเราะเบา หาหะ และพูดกับตัวเองว่า คราวนี้ ข้าจะไม่ถูกรังเกียจอีกแล้ว เสียงกระดูกบดกัน เริ่มดังชัด เหมือนกำลังจะมีบางอย่าง เปิดออกจากโลกที่เราเคยรู้จัก บานประตูวัด ที่ปิดสนิทมาหลายสิบปี เปิดออกช้า หาหะ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงไม้เก่าครวญคราง เหมือนกำลังทุกข์ทรมาน ฝุ่นคลุ้ง กลิ่นเกลือแห้งผสมกลิ่นเลือด แผ่กระจายออกไปทั่ว ชายผู้สวมมงกุฎยืนอยู่ที่ทางเข้า เงาของเขายาวเหยียด ลากผ่านพื้น ไหลเข้าวัด เหมือนหมึกดำซึมบนผ้า ใบหน้าของเขา เหมือนไม่เคยมีความเป็นมนุษย์ ริมฝีปากแตกร้าว เต็มไปด้วยรอยเย็บที่ดูเหมือนเย็บกลับมาหลายครั้ง แต่ไม่มีครั้งไหนสมบูรณ์ เขายิ้ม แต่แววตาว่างเปล่า ไม่ใช่ความบ้าคลั่ง แต่คือความสงบที่อันตราย มือข้างหนึ่ง ถือกระบองทอง ปลายกระบอง มีเศษเส้นผมพันอยู่ บางเส้นยังมีเศษหนังศีรษะติดมา เสียงฝีเท้า เริ่มดังขึ้นรอบวัด ไม่ใช่เสียงคน แต่คือเสียงพวกมัน เหล่าผู้ตื่นจากหลุม เงาหลายเงา กระโดดจากหลังคา ปีนกำแพง คลานตามพื้น ร่างบิดเบี้ยว แต่ดวงตาจ้องตรงไปยังศูนย์กลาง เขา ผู้เคยเป็นเพียงเหยื่อ ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลาง เป็นเสาหลักของบางสิ่ง ที่ไม่ควรจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เสียงกระดิ่งในวัด เริ่มสั่นเอง เร็วขึ้น แรงขึ้น จนสายขาดกระเด็น แล้วทุกอย่าง เงียบลงทันที ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ เพียงเงาของพระอาทิตย์ ที่หายไปหลังขอบฟ้า ทั้งที่ยังไม่เย็น ชายคนนั้น เดินเข้าไปกลางศาลา ตรงจุดที่เคยวางพระประธาน พื้นตรงนั้น เปิดออกเอง เผยให้เห็นหลุมอีกหลุม ใหญ่กว่าเดิม ลึกกว่าเดิม เขาก้าวลงไป โดยไม่มอง ไม่ลังเล และพวกมัน ตามลงไปทีละตัว เหมือนฝูงมด กลับรัง ใต้พื้นโลก เสียงใหม่ก่อร่าง ไม่ใช่เสียงสวด แต่เป็นเสียงเพรียกจากความตาย เสียงที่เหมือนมีชีวิต เลือดเริ่มซึมจากดิน ไหลขึ้น ไม่ใช่ลง เหมือนแผ่นดินกำลังร้องไห้ ร้องเพราะรู้ว่า สิ่งที่อยู่ข้างใต้ ไม่ใช่เพียงแค่เขา แต่ยังมีพวกมัน สิ่งที่ถูกฝัง เพราะโลกไม่ควรเห็นอีกเลย ลึกลงไปใต้ศาลา ความมืดไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนไม่ใช่ความมืดของโลกนี้ แต่เป็นช่องว่าง ระหว่างมิติ ระหว่างความเป็น และความตาย เสียงลมหายใจ ไม่ใช่ของเขา แต่เป็นของสิ่งที่อยู่รอบตัว หายใจพร้อมกัน ช้า หนัก แต่ชัดเจน กำแพงรอบหลุม ไม่ใช่หิน แต่เป็นกระดูก เรียงทับซ้อนกัน เป็นชั้น บ้างเล็กบ้างใหญ่ ทุกชิ้นมีรอยกัด เหมือนถูกแทะทีละชิ้น ด้วยความหิวกระหาย ในกลางโพรง มีแท่นบูชาทำจากกะโหลกเพียงชิ้นเดียว ใหญ่พอจะรองรับทั้งร่างมนุษย์ เบื้องหลังแท่น มีเงาหนึ่ง ใหญ่ นิ่ง และไม่หายใจ ชายผู้สวมมงกุฎหยุด ยืนนิ่งอยู่หน้าเงานั้น ดวงตาของเขา ไม่ใช่ของเดิม แต่กลายเป็นสีขาว ไร้รูม่านตา เปล่งแสงสลัว เขาก้มศีรษะ ยกกระบองขึ้น และทุบลงบนพื้นกระดูก เสียงกระแทก ดังก้องไปทั่ว ก้องเหมือนฟ้าร้อง แต่ไม่มีสายฟ้า และเงานั้น ขยับ กระดูกแผ่นแรก ค่อยๆโผล่พ้นเงา ตามด้วยแขนยาวใหญ่ ผิวหนังเป็นเงาดำ เหมือนไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่คือความทรงจำของการตาย เงานั้นไม่มีหน้า แต่ทุกคนที่มองมัน จะเห็นใบหน้าของคนที่ตนเองเคยทรยศ เคยฆ่า หรือเคยกลัวที่สุด ชายผู้สวมมงกุฎทรุดเข่าลง แล้วเอ่ยคำเดียว พ่อ เสียงรอบข้างหยุดนิ่ง แม้แต่ฝูงปีศาจที่คลานตามมา ยังไม่กล้าเข้าใกล้ เงานั้น เอื้อมมือมา สัมผัสหัวเขา แผ่วเบา อ่อนโยน แต่รุนแรงพอจะหยุดการเต้นของหัวใจ จากศีรษะเขา มีเงาใหม่พวยพุ่งออกมา เหมือนดวงวิญญาณ ลอยขึ้นสูง วนอยู่เหนือแท่น ก่อนจะถูกดูดเข้าเงาดำนั้น ในขณะเดียวกัน รอยแยกที่พื้นโลก เริ่มขยาย ผืนดินแยกออก บ้านเรือนสั่นสะเทือน เสียงกรีดร้องของผู้คน ดังเป็นเสียงเดียวกับเสียงโบราณ เสียงที่ไม่เคยมีในภาษามนุษย์ และในเงานั้น ดวงตาหลายคู่ ค่อยๆเปิดขึ้น ทีละคู่ ทีละร้อย ทีละพัน พวกมันตื่นแล้ว ทุกดวงวิญญาณ ที่เคยถูกสาป ที่เคยถูกฝังทั้งเป็น กำลังกลับคืนมา พร้อมคำถามเดียวที่ไม่มีใครตอบได้ ใคร คือคนที่ฝังข้า ตอนจบที่2 Second Ending Last Section เศร้า เสียงสวดเก่า ค่อยๆหยุดลง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจ ของฝูงผู้ฟื้นคืน พวกมันยืนนิ่ง เหมือนรอคำสั่ง เหมือนรู้ว่า กำลังจะเริ่มต้นบางอย่างใหม่ ชายผู้สวมมงกุฎ ยังคุกเข่า ดวงตาไม่มองใคร จิตใจเขา ถูกดึงไปไกลเกินกว่าจะกลับมา แต่ร่างกาย ยังเคลื่อนไหว อย่างไม่ใช่ตนเอง มือเขายกขึ้น นิ้วชี้สั่น ชี้ไปยังเพดานโพรง เหนือศาลา ทะลุผ่านพื้นโลก จงเปิด เสียงเขาไม่ใช่เสียงเดิม แต่มากกว่าเสียงเดียว เหมือนหลายวิญญาณพูดพร้อมกัน แผ่นดินด้านบน แยกออกอีกครั้ง สว่างวาบ ไม่ใช่แสงตะวัน แต่แสงจากอีกฟากหนึ่ง แสงที่ไม่ให้ความอบอุ่น แต่ให้ความรู้สึกว่า ไม่มีวันได้หลับตาอีกเลย ผู้คนในหมู่บ้าน เริ่มล้มลง บางคนร้องไห้ บางคนหัวเราะ บางคนหายใจไม่ออก เพราะความกลัวจับลึกไปถึงวิญญาณ ขณะที่ทุกสิ่งสับสน เงาร่างหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็ก ปรากฏขึ้นหน้าศาลา เธอสวมผ้าขาว เดินช้า หาหะ แทรกฝูงปีศาจโดยไม่มีใครแตะต้อง ดวงตาเธอ มีแสงสีฟ้าเรืองรอง มือเล็กๆถือเทียน เปลวเทียนไม่ไหวเอนไปกับลม เธอหยุดหน้าชายผู้สวมมงกุฎ แล้วพูดเบาๆ ว่า พอแล้ว เขาเงยหน้ามองเธอ ครั้งแรกที่สีหน้าสั่นไหว เหมือนจำเธอได้ เจ้าคือ เสียงเขาแหบแห้ง เด็กหญิงไม่ตอบ แค่ยื่นเทียนให้ แสงเทียนนั้น แผ่ขยายออก สว่างขึ้น ท่วมโพรงใต้ดิน เสียงกรีดร้องระงม เหมือนทุกเงาพยายามหนี เงาสีดำหลบแสง ดวงตาทุกคู่ หรี่ลง ร้องไห้ และชายผู้สวมมงกุฎทรุดลงกับพื้น น้ำตาหยดแรกไหลออก ก่อนที่เงาของเขา จะเริ่มหายไป ทีละนิด ทีละนิด เหมือนกลับไปเป็นเพียงเถ้าธุลี ฝูงเงาที่เหลือ เริ่มละลาย ละลายเป็นควัน คืนสู่ดิน คืนสู่ความเงียบ เมื่อทุกอย่างจบ เด็กหญิงหันไปมองวิหาร ก่อนพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่า ความตายไม่ใช่การลงโทษ แต่คือทางกลับบ้าน และเธอก็หายไป ราวไม่เคยมีอยู่ ทิ้งไว้เพียงเทียนเล่มเล็ก บนแท่นกะโหลก ที่ยังคงสว่าง แม้ทุกสิ่งจะดับไปแล้ว ตอนจบสุดท้าย Final Ending Graceful and เศร้า หลายวันผ่านไป หมู่บ้านกลับสู่ความเงียบ บ้านที่เคยพัง ยังอยู่เช่นนั้น ไม่มีใครกล้าสัมผัส ชาวบ้านบางส่วน ย้ายออก บางคนหายไปโดยไม่มีใครเห็นอีกเลย บางคน เริ่มสวดบทแปลกประหลาด แม้ไม่รู้ความหมาย ภายในศาลาวัด ยังคงหลุมลึกนั้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เทียนเล่มเดียว ยังคงส่องแสงบนแท่น ไม่เคยดับ แม้ไม่มีลม ไม่มีอากาศ เด็กชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาเงียบ หาหะ นั่งมองเทียน ไม่พูดอะไร แล้วร้องเพลงกล่อม เพลงที่ไม่มีใครสอน แต่ทุกคำ คือภาษาของอดีต ในใจเขา ภาพเงาของชายผู้สวมมงกุฎยังชัด ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ราชา แต่คือคนที่เคยขอความเมตตา ในวันที่ไม่มีใครรับฟัง เรื่องเล่าของกษัตริย์ที่ถูกฝังทั้งเป็น ถูกเก็บเป็นตำนาน ไม่มีบันทึก ไม่มีหนังสือ มีเพียงเสียงกระซิบ จากรุ่นสู่รุ่น เตือนกันว่า อย่าแตะหลุมในวัดเก่า แต่ทุกปี เมื่อเทียนใกล้ดับ เด็กคนหนึ่ง จะเดินเข้ามา นั่งข้างแท่น ร้องเพลงเดิม เพื่อให้ความมืด ไม่กลืนแสงนั้นไป เสียงเทียน ไม่เคยพูด แต่สว่างด้วยความเข้าใจ เหมือนจะบอกว่าข้าให้อภัยแล้ว และวัดนั้น ก็ยังอยู่ เหมือนผู้เฝ้าเงียบ ระหว่างความเป็นกับความตาย ระหว่างอดีตที่ไม่ยอมจาก กับอนาคตที่ยังไม่กล้าเดินเข้าไป และหากเจ้าผ่านไปที่นั่น ในคืนที่เงาสั่น อาจได้ยินเสียงฝีเท้าบางเบา เสียงที่เดินกลับมา จากความตาย ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อรอใครบางคน ที่ยังไม่กลับบ้าน